สวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ ทีมงานดอนเศรษฐีนะครับ จะพามา กราบนมัสการนะครับ ปู่ทองมานะครับศาลเจ้าปู่ทองมา และ เจ้าย่านางพญานาคีนีศรีปทุมมานะครับ ลองมาดูกันครับ นี่ครับปู่ทองมา นางพญา ย่าน เจ้าย่านางพญานาคินีศรีปทุมมานะครับลงไปดูข้างในครับ ร่มรื่นน่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ อยู่ที่ ป่ารกชัดเลยนะครับ อุ้ยเราเจออะไรครับพี่น้องครับ นี่ครับสภาพศาลครับ เรามาเจออะไรอยู่ใต้ศาลครับ โอ้นี่ครับพี่น้องครับ โอ้งูครับงู แต่ผมว่าไม่น่าจะใช่งูธรรมดานะครับถ้าเป็นงูธรรมดานี่หนีแล้วนะครับ น่าจะเป็น โอ้ งูหรือ พญานาคีนะครับมาปกปักรักษาดูแลโอ้ท่านโชว์ด้วยนะครับท่านโชว์ด้วย โอ้นี่ครับโอ้โชคมันหมานเด้อ นะครับขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภครับเจอด้วยเจอโอ้นี่ครับ ไม่หนีครับมันไม่หนีปกติถ้าเป็นงูธรรมดาหนีแล้วครับแต่นี่ไม่หนีครับ นี่ครับนี่ครับ โอ้นี่ครับเอาไม่รบกวนท่านไม่รบกวนท่านแล้วล่ะ ดูหมดนะครับ นี่ครับสภาพทั่วไปก็จะมี เครื่องเซ่นไหว้นะครับ เครื่องเซ่นไหว้ ศาลานะครับ ร่มรื่นนะครับนะครับโอ้เราเจอ งูเป็นๆเลยนะครับ ผมว่าไม่ใช่งูธรรมดานะครับน่าจะเป็นงูเจ้า หรือตัวแทนของ นางพญานาคีนะครับโชคดีโชคดีครับโชคดี นะครับขอให้ทุกท่านที่รับชมแล้ว พบด้วยกัน โชคดีทุกคนนะครับ แชร์กันไปนะครับ รับโชคด้วยกันวันนี้นะครับ เรามานมัสการ ศาลปู่ทองมาและเจ้าย่า พญานาคีศรีปทุมมานะครับ เจอพอดีเจอ นู่นนะครับ โอ้ ไปดูไปดูอีกไปดูอีกไปดูไปดูโอ้ยนะครับ ยังไม่หนีนะครับ ยังไม่ไปไหนเลยนะครับ งูเจ้านะครับ งูเจ้า ไปดูครับไปดูครับ อ๋อยังอยู่ครับยังอยู่ พี่น้องครับเห็นไหมเห็นไหมนั่นแหละ นะครับซูมใกล้ๆนะครับ โอ้ยังอยู่ยังอยู่นะครับยังอยู่ยังอยู่ อยู่ใต้ศาลนะครับผม อยู่ใต้ศาลอยู่ใต้ศาล โอ้เนี่ยครับครับ โอ้ ครับครับโอ้สาธุนะครับ กล่าวนมัสการนะครับ โอ้นี่เจอตัวเป็นๆเลย ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่ดูแล้วนะครับ ช่วยแชร์ช่วย กด Subscribe นะครับ รับโชคด้วยกันนะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับผมกำลังจะไปที่ วัด จุมศรีพัฒนารามนะครับ ไปกราบนมัสการ ปู่ชีปะขาวนะครับ ก็เลย แวะนมัสการที่ก่อนนะครับ เจองูเป็นๆเลยครับ น่าจะเป็นงูเจ้าเป็นๆนะครับผม ครับครับโอ้ขอให้โชคลาภทุกคนนะครับ สาธุ ครับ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  ผมไม่ได้สร้างภาพนะครับในเรื่องจริงครับนี่เห็นไหมครับนี่นี่ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมนั่นนะครับผมงูนะครับ นี่ครับโอ้ครับโชคลาภด้วยกันครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ